หายใจได้เต็มท้องเลยตอนนี้ ตอนนี้เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบไปแล้ว 9 ท่านครับพี่นุชครับ
ค่ะเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะอีกหนึ่งท่านท่านผู้มีเกียรติค่ะ เบอร์อะไรคะท่านสุดท้าย
ผมเหลือ
เบอร์อะไรคะ
พื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่
เบอร์อะไรคะ
ดังๆฮะดังๆฮะ โอ้ยเหลืออีกหลายอีกหลายอำเภอเลย
อ่ะ 31ก็31 ค่ะ
เย้จากอำเภอพิมายนะครับผมหมายเลข31ครับคุณแพรวพราวสุชาตะของเรานั่นเองครับและนี่คือผู้ผ่านเข้ารอบ10คนสุดท้ายขอเสียงปรบมือด้วย และรวมไปถึงครับขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้สำหรับสาวงามของเราจากทั้ง ทุกๆอำเภออีก21หมายเลขของเราด้วยครับ ทุกท่านเก่งมากแล้วก็สวยมากจริงๆครับสมแล้วกับเป็นดาวค้างฟ้านะครับลูกหลานชาวย่าโมเมืองย่าโมของเราครับแต่เราพาเข้าไปได้แค่10คนสุดท้ายจริงๆครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีนะคะขอเชิญทุกท่านได้พักผ่อนนะคะขอบพระคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับนางงามของเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ
ประตูสู่ภาคอีสานโคราชมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์วัฒนธรรมเป็นของตัวเองอย่างงดงามมีภาษาโคราชมีเพลงโคราชมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายอาหารพื้นถิ่นของทุกอำเภอ และอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดูมาชมและความอบอุ่นของชาวโคราชอัธยาศัยน่ารัก มาดูพ่อเมืองของเรานะคะเป็นตัวอย่างมาเที่ยวโคราชอากาศดีอาหารอร่อย สุขใจที่ได้มาเที่ยวโคราช Welcome to โคราช
Welcome to โคราชจากนะครับหมายเลขของเราหมายเลขที่7จากสูงเนินนะฮะและหมายเลขสุด14จากอำเภอพระทองคำครับคุณชมนาถรัชตะภูวินครับเชิญเลยครับ และนี่คือหมายเลขแรกของเราขออนุญาตไปต่อกันที่หมายเลขต่อไปครับ
ค่ะหมายเลขผู้เข้ารอบ5คนสุดท้าย หมายเลข อะไรคะ
หมายเลขอะไรดีครับส่งเสียงเชียร์มาหน่อยแล้ว
หมายเลข6ค่ะ
ยินดีด้วยกับหมายเลข6จากอำเภอสีคิ้วครับคุณสัญญารักษ์วิเจริญรักษาครับเป็นคนที่2สำหรับผู้ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายครับ
ค่ะสองท่านแล้วนะคะน้องก๊อฟ
ถูกต้องครับเราจะไปกันที่หมายเลขต่อไปเป็นที่ที่3เลยครับ
ค่ะคนที่สามนะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
อะไรคะ หมายเลขอะไรคะ31ค่ะ
31จากอำเภอพิมายครับผมยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณแพรวพราวสุชะตะครับเป็นคนที่3ของเราเราเหลือกันอีกแค่2ที่เท่านั้นครับ
ค่ะต่อเลยนะคะ ผู้ที่เข้ารอบ5คนสุดท้ายคนที่4 ได้แก่หมายเลข
ครับผม หมายเลขใดดีขอส่งเสียงเชียร์มาหน่อยแล้ว
27ค่ะ
และผู้เข้ารอบคนต่อไปหมายเลข27จากอำเภอสูงเนินศศินาสินเทาครับ
และสำหรับผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายนะคะ
เราเหลืออีกแค่1คนเหลืออีกแค่พื้นที่เดียวเท่านั้นฮะ
หนึ่งท่านค่ะ พื้นที่นี้นะคะก็ต้องบอกว่าทุกท่านตรงนี้สวยทุกคนแต่คะแนนอาจจะแบบไม่แตกต่างกันมากนะ
มาฮะ ครับผม
ก็คือ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข12ค่ะ
หมายเลข12คนสุดท้ายของเราสำหรับการผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายนะฮะยินดีด้วยกับคุณ จุรดางามกิจสุคนจากอำเภอปักธงชัย
เข้ากันค่ะท่านค่ะ
แซ่บๆเลยครับ
แซ่บ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข6ครับ สายสะพายนะครับ
ต้องขอบคุณนะคะ คุณณัฐพัฒน์หรือคุณตุ๊กตานะคะเจ้าของห้องเสื้อศักดิ์ศรีไหมไทยนะคะ ชุดของท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดนะก็เป็น ผู้น้องเป็นผู้ที่ออกแบบและตัดให้สวมใส่รวมไปถึงชุดพิธีกรด้วยสวยไหมน้องก๊อฟ สวยไหมคะ
สวยมากครับผม
ดิฉันต้องถามค่ะ
ต้องถามเพราะว่า
เพราะว่า
จะได้ดูแตกต่างด้วยนะครับ
ใช่ค่ะตอนแรกเขานึกว่าผู้เข้าประกวดนะคะไม่ใช่เลยต้องขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลสวยสตรองรวมถึงเจ้าของรางวัลด้วยนะคะขอบคุณคุณตุ๊ก
ไม่ใช่ครับ ถ่ายถ้วยรางวัลและชุดของขวัญจากร้านเจ๊หมวยบิวตี้มูลค่า 3,000 บาทครับ
ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับขอเสียงหน่อยเร็วกองเชียร์
27ค่ะ
และผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่หมายเลข27ครับผมยินดีด้วยครับกับคุณศศินาสินเทาจากอำเภอสูงเนิน
ค่ะเรียนเชิญคุณอุมาพรราชวิบูลย์กิจนะประธานกรรมการร้านเจ๊หมวยบิวตี้เป็นผู้มอบนะคะ
เดี๋ยวเชิญข้างหน้าตัวทีเลยนะครับจะได้ให้ช่างภาพของเราเก็บความประทับใจกันแบบใกล้ชิดรวมไปถึง กองเชียร์แฟนคลับทุกๆท่านด้วยครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่3ครับจะได้รับเป็นสายสะพายครับพร้อมกับถ้วยรางวัลและชุดของขวัญจากร้านเจ๊หมวยบิวตี้มูลค่า 3,000 บาทครับขอเสียงปรบมือกับรองชนะเลิศอันดับที่3ของเราจากอำเภอสูงเนินด้วยครับ เราเหลืออีกแค่3รางวัลเท่านั้นครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะสำหรับ gifted จากร้านเจ๊หมวยบิวตี้ที่มอบให้กับ งานในวันนี้ด้วย
ผู้เข้าประกวดของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยกับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับที่3นะครับ ยินดีด้วยกับพี่น้องนะฮะอำเภอสูงเนินแล้วก็ผู้เข้าประกวดหมายเลข27ด้วยนะครับ เราเหลืออีก3รางวัลเท่านั้นนะครับผม เรามาลุ้นกันครับตอนนี้เราเหลือผู้เข้าประกวด3ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะลำดับนี้นะคะรางวัลรองชนะเลิศ
ต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับ
อันดับ ที่2นะคะเรียนเชิญนะคะคุณประกายมาศสิริวัฒนะ
หมายเลขอะไรดีครับหมายเลขอะไรดีครับ จากทางปักธงชัย หมายเลข12หรือจะพิมายหมายเลข31หมายเลขอะไรดีครับ
ค่ะดิฉันขอแสดงความยินดี กับ หมายเลข12ค่ะ
ยินดีด้วยกับหมายเลข12ครับจากอำเภอปักธงชัยคุณจุลระดางามกลิ่นสุคนครับผม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่หมายเลข31นะคะเรียนเชิญคุณปพิชยาณนครพนม
ยินดีด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตผู้ชนะเลิศของเรายืนรอสักครู่หนึ่งจะขออนุญาตมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1 ก่อนนะครับ
ค่ะเรียนเชิญคุณปพิชยาและแพทย์หญิงพิชานันท์วรรณวงศ์เนติกิจนะคะคุณปพิชยานะคะจาก Terminal 21นะคะ GM คนสวยของ Terminal 21ค่ะ แล้วก็
และผู้ที่จะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ
ค่ะและทาง DXC Clinic ยังมีนะคะสำหรับนะคะ เป็น gift voucher นะคะดูแลผิวพรรณ ให้กับทั้งสามผู้ที่ได้รับ3 รางวัลเลยค่ะ
ทั้ง 3 รางวัลเลยนะฮะนั่นคือ1 2 3นะครับ
ใช่ค่ะสวยงามมากค่ะ
และตอนนี้ขออนุญาตมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่1ครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทครับพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งและถ้วยรางวัลเกียรติยศขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ของเราจากอำเภอพิมาย
สวยงามมากๆเลยค่ะทุกท่านค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับหมายเลข31ของเรานะฮะคุณแพรวพราวสุชะตานะครับผมนะฮะ
ค่ะขอบคุณทาง BS เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปก่อน
สุภา
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ได้ถ่ายภาพสักครู่นะคะเพราะว่า แล้วก็ถ้วยรางวัลค่ะ ถ้วยรางวัลค่ะคุณนายมดค่ะถ้วยรางวัลค่ะ